นี้พามาชมบ้านตัวอย่างนะครับ ที่ทางโครงการเขา built-in เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นด้านล่าง โอเคเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน ส่วนที่เราทำก็คือพื้น เอส พี ซี นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสามห้องนอนบนนะครับ โอ้โห built-in บ้านในฝันเลยนะเนี่ย ดูดินะครับ นี่มีห้องน้ำในตัว ดูห้องน่ารักมาก นี่ก็มีห้องน้ำในตัว นี่นะครับดูพื้นที่ built-in แล้ว เปิดไฟใส่โอ้อย่างแจ่มเลย นี่จะเป็น